เอาละครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับรายการ SteelHeart TV Gamer นี้เราก็อยู่ใน part ที่ 14 แล้วก็ cast จากเมื่อกี้กันเลย cast จาก part 13 เลยนะครับ cast ต่อกันเลย กำลังเห่อ กำลังติดใจเลยโอ้ไม่ได้ผ่านมาถึงนี่แล้ว มันอยู่ไม่ได้เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง แล้วก็ต้องไปหา น่าจะเป็นน้ำมัน หรืออะไร ก็ไม่แน่ใจ เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่า นี่นะโคตรเท่ยิงแล้วมีสะเก็ดไฟขึ้นที่นี่ด้วย ยิงแม่งเลย ผมคาดว่า part นี้ไม่จบง่ายๆแน่นอน แน่นอนแน่นอน โอ้มีดำน้ำด้วย แต่เราต้องดำน้ำแน่นอน แล้วเราก็ดำน้ำไม่เจออะไรเลย ให้กูมาหาอะไรวะ โอติส โอติส ทำไมมึงไม่บอกกูว่าจะให้กูมาทำหอยอะไร No forever but okay นะครับ แล้วก็ไม่เจออะไรในที่นี้ ก็ออก เจอทางขึ้น เอ็ด เฟดเฟ โดดไม่ได้ โถ่เหี้ยใครพังวะ เอ้า เหี้ย no ให้มันพักเหนื่อยหน่อย เอ้าเหี้ยทำไมไปไม่ได้วะ สงสัยจะไปไม่ได้ครับ เราต้องไปหาทางไปครับ นี่มีแต่ประตูล็อก นี่มีประตูอินดี้มั้ง อ๋อ ไม่รู้ต้องทำอะไร Control Tower ก็ต้องไปหาอะไร Control อะไรเนี่ยแหละ ซึ่งก็ไม่รู้ไปยังไง ก็หากันต่อไป ใครรู้ก็ช่วยบอกฉันที ไม่ได้ครับ เราจะจบโดยที่ไม่ได้อะไรกลับไป มันอยู่ไม่ได้ครับ เรื่องนี้ริวจะต้องยุ่ง ใครรู้วิธีไปก็ช่วยบอกผมที ช่วยผมด้วยบอกทางผมที นี่ อ๋อ ไอ้เหี้ย กูก็โง่เนาะ ไอ้เหี้ยเดินไปทางนี้ เล่นเกมนี้แล้วมัน ปวดกระบาลเลย โอ้โหวันนี้ผมหยุดงาน วันนี้มันหยุด อันตราย อันตราย เฮ้ยบ้า บังกันอย่างนี้ โอ้หลบทันพอดีเลยผีระเบิด ผีชาวล็อก ผีแฟบ ผีน้ำแฟบนะครับ ผีน้ำแฟบ <laughs> รู้สึกผมจะแคสไม่สนุกเลย คนดูแม่งไม่ค่อยเข้าดู part ที่12คนดูก็แค่2คนเอง น้อยใจเนี่ย น้อยใจ เสียใจ พวกใส่กูอย่างนี้แหละ แสบร้อนอ่ะปวดแสบปวดร้อนอ่ะ เฮ็ดมาเจอกุญแจพอดีเลย เปิดห้องไหนวะ ปวดหัว สงสัยจะไม่สบายแน่เลยงานนี้ โอ้ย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  นี่แล้วก็เจอเรียบร้อย อย่านะโอติสมึงอย่าหักหลังกูอีกนะ โอติสแม่งวิ่ง เร็ว ชอบหลอกให้เรามาทำงานให้มัน ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว ล็อกอ่ะ มันเมคอน เออ มึงก็ ชาวล็อกแล้ว มึงวักวักอีก สัตว์ เอาน้อยหน่าไปกิน อ้าวแล้วกูจะไปยังไงอะไรเหี้ย Damn it วากอ่ะวากอ่ะ ไอ้สัตว์กูให้รางวัลมึง เรียบร้อย เนี่ยรางวัลของมึง รางวัลนักวางดีเด่น มอบให้มึงเลยสัตว์ น้อยหน่า เรื่องที่ดีนะ เรื่องนี้ริวจะยุ่ง โอ้ตาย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  ไม่ได้เดี๋ยวริวตาย เดี๋ยวไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ถ้าตาย ไม่ได้อยู่ไม่ได้ โอติสโอติสกูมาแล้ว
I'm bleeding. They got to me.
โอติสโดนแดกนะ
Kill me before I turn into one of them. What are you waiting for? Do it. Do it now.
ยิงแม่งเลย จบ City of the Living โอ้ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย เฟสเฟ่ เออ ดี เอาละครับ ปวดหัวไม่ไหวละ ไม่สบายแน่เลย แล้วก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ คืนนี้ฝันดี